ฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่ฉันแค่อายุ สามสิบ สิบห้า บทเรียนการใช้ชีวิตอย่างเข้าใจตัวเองและเป็นสุข เมื่ออายุเข้าเลขสาม หลายคนอาจคาดหวังว่าเราจะกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว มีความมั่นคงทั้งการงานและชีวิตส่วนตัว แต่ในความเป็นจริงแม้ร่างกายจะเติบโตแต่จิตใจยังมีความสับสน และความรู้สึกเหมือนวัยรุ่นบางครั้งก็ยังต้องเรียนรู้ลองผิดลองถูกและเผชิญกับความกดดันจากสังคมที่บอกว่าถึงวัยต้องมีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบเสมอไป เราแค่ต้องหาวิธีจัดการกับชีวิตของเราให้ดีที่สุดในแบบของตัวเอง นี่คือ สิบห้า บทเรียนจากประสบการณ์ของคนอายุ สามสิบ ที่ยังไม่ได้รู้สึกว่าโตเต็มตัว แต่ก็ค่อยๆเข้าใจชีวิตมากขึ้น หนึ่ง กล้าจะพูดว่า วันนี้พอแค่นี้แหละ หลายครั้งที่เราพยายามแก้ไขปัญหาในที่ทำงานอย่างไม่ลด และแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องฝืนตัวเองจนหมดพลัง ถ้าแก้ไม่ได้ในวันนี้ก็แค่หยุดพักให้สมองได้พักผ่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ไม่มีใครสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา สอง เมื่อที่ทำงานชวนไปกินข้าว ถ้าคุณไม่อยากไปก็แค่บอกตรงๆ เราไม่จำเป็นต้องหาข้ออ้างไม่อยากไปก็คือไม่อยากไป การรักษาความสัมพันธ์ในที่ทำงานสำคัญแต่การฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่สบายใจก็ไม่ใช่เรื่องดี ถ้าคุณต้องการเวลาส่วนตัวก็แค่บอกตรงๆไม่มีอะไรผิด สาม ต้องกล้าพูดในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ การเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวอาจทำให้เกิดความเครียดสะสม กล้าที่จะพูดความจริง กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะบอกว่าตัวเองต้องการอะไรมันอาจไม่ง่ายในตอนแรก แต่ในระยะยาวจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น สี่ เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่ร่างกายจะส่งสัญญาณเตือน เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นเราจะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมปวดหลังง่าย เหนื่อยง่าย ดังนั้นอย่ารอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือน เริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ออกกำลังกายกินอาหารที่ดีและพักผ่อนให้เพียงพอ ห้า ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำงานเสร็จ ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน บางครั้งรางวัลเล็กๆน้อยๆอย่างเบียร์กับไก่ทอดก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นชีวิตต้องมีช่วงเวลาของความสุขไม่ใช่แค่การทำงานตลอดเวลา หก เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกขัดแย้งกับตัวเอง อยากลาออกแต่ก็ไม่มีเงินใช้ เป็นความรู้สึกที่หลายคนเผชิญลองชั่งน้ำหนักให้ดีวางแผนอนาคต ถ้าคุณมั่นใจว่าไม่มีความสุขกับงานปัจจุบัน และมีแผนรองรับก็อย่าลังเลที่จะก้าวออกไป เจ็ด บางเวลาที่เราเหนื่อยการได้หวนคิดถึงวัยเด็กก็ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น บางครั้งการได้นั่งดูการ์ตูนที่เคยชอบฟังเพลงเก่าๆ หรือเล่นเกมที่เคยเล่นตอนเด็กๆ มันช่วยเติมพลังให้เราได้ ไม่แปลกที่เราจะโหยหาความสุขแบบเดิมๆบ้าง แปด ลองกัดฟันก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่การลองทำสิ่งใหม่ๆ ช่วยให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นอย่ากลัวที่จะลองเพราะความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เก้า เมื่อความสัมพันธ์ไปไม่ได้ไม่จำเป็นต้องโทษใคร คนเรามาพบกันเพราะมีเหตุผลและบางครั้งเราก็ต้องจากกันเพราะหมดเวลาไม่จำเป็นต้องยื้อหรือหาคนผิด แค่เข้าใจว่าบางคนไม่ได้ถูกกำหนดให้อยู่กับเราตลอดไป สิบ ในโซเชียลมีเดียทุกคนดูมีชีวิตที่ดีแต่มันเป็นแค่ด้านเดียวของชีวิต อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับภาพลักษณ์ของคนอื่น บนโซเชียลทุกคนล้วนมีปัญหาของตัวเอง สิบเอ็ด อย่ามัวพะวงว่าคนอื่นจะคิดยังไง คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการแล้ว คุณจะมีความสุขมากขึ้น สิบสอง ปลอบใจตัวเองบ้างว่า แค่ผิดพลาดไม่เป็นไรหรอก ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปให้กำลังใจตัวเองและก้าวต่อไป สิบสาม การมีเพื่อนที่ดีเป็นพลังชีวิตที่สำคัญ แค่ได้พูดคุยหรือออกไปกินข้าวกับเพื่อนก็ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นมากอย่าละเลยความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต สิบสี่ การยอมเป็นฝ่ายปรับความเข้าใจก่อนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย บางครั้งอัตตาของเราทำให้เราไม่อยากเป็นฝ่ายเริ่มต้น แต่ถ้าคุณให้ความสัมพันธ์สำคัญกว่าศักดิ์ศรีก็ไม่เสียหายที่คุณจะเป็นฝ่ายเริ่มปรับความเข้าใจก่อน สิบห้า จงขอบคุณคนที่เชื่อใจเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ถ้ามีใครที่ยังอยู่ข้างเราและเชื่อมั่นในตัวเรา อย่าลืมขอบคุณพวกเขาเพราะพวกเขาคือขุมพลังสำคัญในชีวิตของเรา บทสรุป เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ แต่แค่เข้าใจและใช้ชีวิตในแบบของเราเอง อายุ สามสิบ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีคำตอบทุกอย่างให้ชีวิตคุณยังมีสิทธิ์ ลองผิดลองถูกเรียนรู้และเติบโตต่อไป อย่ากดดันตัวเองว่าต้องเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ แต่แค่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเต็มที่ในแบบของคุณเองก็เพียงพอแล้ว